วันนี้เรามาเที่ยวนครพนมกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าไปเที่ยวไหนบ้าง
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ จะมาไหว้พระธาตุที่สำคัญต่างๆของจังหวัดนครพนมนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันเลยค่ะ แล้วก็มีวัดที่สำคัญต่างๆด้วยค่ะ พระธาตุพนมเนี่ยค่ะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ พระธาตุพนมเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนอีสานเลยนะคะ แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพศแปดเลยค่ะ ถ้าเราไปที่นี่เราก็จะไปห่มพระธาตุกันนะคะ มีการเขียนชื่อกันไว้บนพระธาตุค่ะ
กายปฏิปันโนภควโตสาวก
ถ้าเป็นผู้ชายสามารถเข้าไปห่มผ้าที่พระธาตุได้ถึงชั้นด้านในเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าได้นั่งสมาธิตรงด้านในด้วยอ่ะก็จะดีมากเลยค่ะ วัดพระธาตุเรณูสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ พระธาตุเรณูสร้างจำลองมาจากพระธาตุพนมนะคะ แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่า สร้างตอนประมาณราวปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ค่ะ ต่อไปเป็นพระธาตุศรีคุณประจำคนเกิดวันอังคารค่ะ เดิมเจดีย์นี้ตั้งอยู่ในวัดร้างนะคะ จนราวปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบ ค่ะ มีชาวลาวนะคะ อพยพหนีภัยมา แล้วก็มาอาศัยอยู่บริเวณนี้ และค้นพบองค์เจดีย์ จึงได้ทำการถางป่าแล้วก็บูรณะองค์เจดีย์นี้ค่ะ เป็นพระธาตุมหาชัยค่ะ ประจำคนเกิดวันพุธกลางวันค่ะ พระธาตุนี้มีลักษณะแตกต่างจากพระธาตุที่อื่นโดยมีทรงเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะคะ มองดูคล้ายระฆังทอง โดยมีหลวงปู่คำพันธ์พระวิปัสสนาจารย์ที่เคารพของชาวอีสานนะคะ สร้างไว้ วัดธาตุมหาชัยมีบริเวณกว้างขวางมากเลยนะคะ และถ้ามีเวลาเนี่ยค่ะแนะนำมานั่งสมาธินะคะ ตรงศาลาของหลวงปู่คำพันธ์ด้วยค่ะ พระธาตุมิ่งเมืองมรุกขนครนะคะ เป็นพระธาตุประจำคนเกิดวันพุธกลางคืนค่ะ พระธาตุนี้ตั้งอยู่ในวัดมรุกขนครนะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่แห่งหนึ่งเลย มีอายุราว สามร้อย กว่าปีค่ะ แต่ในส่วนของพระธาตุเนี่ย เอ่อ เป็นพระธาตุที่เพิ่งสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระธาตุที่มีอายุน้อยที่สุดนะคะ ลักษณะจะคล้ายพระธาตุพนม แต่ว่าจะมีขนาดเล็กกว่าค่ะ ข้างในฐานพระธาตุนะคะ จะเป็นห้องสีทองติดแอร์อย่างดีเลย สามารถนั่งสมาธิได้ แล้วถ้าเกิดว่าเดินไปตรงรอบนอกนะคะ ด้านรอบข้างๆเนี่ย ก็จะเป็นทางสามารถใช้เดินจงกรมได้ด้วยค่ะ ยิ่งเดินชมเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นถึงความสวยงาม เห็นถึงความตั้งใจของคนสร้างมากเลยค่ะ พระธาตุประสิทธิ์ประจำคนเกิดวันพฤหัสนะคะ พระธาตุประสิทธิ์เนี่ยเป็นเจดีย์โบราณที่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างเมื่อไหร่นะคะ สภาพพระธาตุแรกพบเนี่ยมีสภาพชำรุดทรุดโทรมมาก มีเถาวัลย์ปกคลุมอยู่ค่ะ แล้วก็ได้มีการบูรณะแล้วก็จำลองรูปทรงมาจากพระธาตุพนมบางส่วน พระธาตุท่าอุเทน ประจำคนเกิดวันศุกร์ค่ะ พระธาตุนี้ไม่ปรากฏปีที่ก่อสร้างชัดเจนนะคะ คาดว่าสร้างแล้วเสร็จประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พระธาตุนี้จะตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำโขงนะคะ มีแม่น้ำโขงอยู่ข้างหน้าวัดเลย มีรูปแบบคล้ายพระธาตุพนมแต่มีความสูงกว่าค่ะ ที่นี่มีศาลาบูรพาจารย์นะคะ รูปปั้นของพระเกจิอาจารย์หลายองค์ภายในเราสามารถเข้าไปกราบแล้วก็นั่งสมาธิกันได้ค่ะ ที่สุดท้ายเป็นพระธาตุนครประจำคนเกิดวันเสาร์ค่ะ พระธาตุนี้สร้างเสร็จประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะคะ อยู่ที่วัดมหาธาตุของจังหวัดนครพนม อยู่ใกล้ๆบริเวณริมฝั่งโขงค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง สร้างตั้งแต่แรกๆของเมืองนครพนมเลย พระธาตุเนี่ยจำลองมาจากพระธาตุพนมค่ะ หลังจากที่เราไปกราบพระธาตุมาครบทุกวันแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาชิลๆอยู่กับโรงแรมสวยๆกับธรรมชาตินะคะ ริมแม่น้ำโขง ฝั่งตรงข้ามเป็นประเทศลาวค่ะ วิวสวยมากเลยแสงแดดอ่อนๆนะคะ เราสามารถให้ธรรมชาติบำบัดหรือนั่งสมาธิกับธรรมชาติก็ได้นะคะ ที่นี่สวยงามมากแนะนำค่ะ พักชิลๆกับโรงแรมสวยแล้วมาเที่ยววัดกันต่อค่ะ
อุบัติเหตุเพศภัยอย่าได้แผ่วพานและก็จงประสบแต่ความสุข
พระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครค่ะ
ความเกษมสำราญ
พระธาตุเชิงชุมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองสกลนครเลยนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์เอาไว้ ภายในวิหารก็มีพระที่สวยงามประดิษฐานอยู่ ถ้าเราได้นั่งสมาธิตรงนี้จะดีงามมากเลยค่ะ มาต่อกันที่วัดป่าสุทาวาสนะคะ พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่นค่ะ ที่นี่จะมีเครื่องอัฐบริขารนะคะ รวมถึงอัฐิของหลวงปู่มั่นอยู่ที่นี่ค่ะ เราสามารถมานั่งสมาธิที่นี่กันได้ด้วยค่ะ มาถึงที่สุดท้ายกันแล้วนะคะ พระธาตุน้อยศรีบุญเรือง สร้างขึ้นใกล้ๆสมัยพระธาตุพนมประมาณพศแปดนะคะ สร้างขึ้นหลังจากพระธาตุพนมเนื่องจากว่ามีชาวบ้านเนี่ยที่จะนำของมีค่าไปบรรจุที่พระธาตุพนม แต่ว่าพระธาตุพนมได้ปิดไปแล้ว ก็เลยมาร่วมกันก่อสร้างพระธาตุน้อยศรีบุญเรืองนี้ขึ้นค่ะ แต่ว่าพระธาตุน้อยเนี่ยล้มไปหลายครั้งเลยไม่สามารถบูรณะกลับมาได้นะคะ จึงได้มีการสร้างพระธาตุน้อยองค์ใหม่ไว้ข้างๆค่ะ จบวันด้วยการมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ หลังจากที่เราได้มากราบพระธาตุครบทุกวันแล้วนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดพระธาตุประจำวันเกิดของเราเราจะรู้สึกพิเศษ รู้สึกซาบซึ้งมากเลยค่ะ แล้วเราก็ได้ค้นพบสถานที่นั่งสมาธิที่ดีๆ อีกหลายแห่งเลยนะคะ เป็นการจบทริปบุญที่อิ่มเอิบหัวใจมากเลยนะคะ ถ้ามีเวลาอย่าลืมแวะไปจังหวัดนครพนมกันค่ะ